สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องขั้นตอนการสร้างบ้านนะครับ ผมเป็นบ้านแบบต่างจังหวัดนะครับ ผมตามสไตล์ทีมงานของ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ ผม ผมจะมาเรียงลำดับเลยนะครับ ผมขั้นตอนของการทำงานนะครับ คืออันนี้เป็นสไตล์การทำงานของผมนะครับ ผมของทีมงาน Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เป็นบ้านต่างจังหวัดนะครับ ผมบ้านอุดรธานีนะครับ ผมแถวอุดรธานีไม่มีไม่ได้ตอกเสาเข็มนะครับผมเป็นบ้านที่ลักษณะไม่ได้ตอกเสาเข็มนะครับ แต่เป็นคานกับเสาที่ใช้เทนะครับ ผมใช้หล่อนะครับ ไม่ใช่แบบเสาสำเร็จนะครับ ผม เราจะมาดูเทคนิคการทำงานนะครับ ผมและก็ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนว่าในบ้านหลังหนึ่งเนี่ย ผมจะทำอะไรขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ อันนี้จริงๆแล้วก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับ ผมว่าจะทำงานกันยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเสร็จงานส่งมอบงานเหมือนกันหมดนะครับ เริ่มก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ผม แล้วแต่เทคนิคของของของแต่ละคนนะครับ อย่างว่านะครับ อันนี้ผมจะเอาแบบแบบบ้านที่อยู่แถวแถวอุดรธานีนะครับ ผมเป็นบ้านต่างจังหวัดเลยนะครับ ที่ผมทำมานะครับสองสามหลังเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับว่าขั้นตอนของเราเราทำยังไง อันนี้คุณส่วนใหญ่โครงสร้างผมจะเอาเป็นฐานแผ่นะครับ ผมโครงสร้างฐานแผ่นะครับ เพราะบ้านเนี่ยลักษณะอยู่อยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ ที่รถใหญ่ก็ไม่ได้วิ่งมากนะครับ รถใหญ่ไม่ได้ใกล้ถนนใหญ่นะครับ ผมคือขั้นแรกเราต้องเตรียมเรื่อง เราจะสร้างบ้านนะครับ เรามีที่ที่ถมแล้วนะ เราต้องเตรียมเรื่องแปลนเรื่องอะไรเราก็มากำหนดดูว่าเราจะใช้แปลนห้องเราจะอยู่ยังไงนะครับ อันนี้คือของเจ้าของบ้านเตรียมนะครับ ผม คือถ้าผมอ่านไม่ทันก็ลองหยุดหน้าจออ่านนะครับ คือที่ดินเนี่ยเราถมไว้เราควรถมไว้สักประมาณปีนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตอกเข็มนะครับ คือขั้นแรกเราก็เลือกจัดแปลนบ้านนะครับ เพื่อให้เขียนแบบนะครับ เพื่อไว้ขออนุญาตก่อสร้างหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ข้อสองก็คือกำหนดเลือกวัสดุที่เราจะใช้สร้างบ้านนะครับ ว่าจะใช้ใช้เกรดไหนนะครับ คือถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องเรื่องสร้างบ้านเลยนะครับ เราควรปรึกษาคนที่พอรู้จักที่มีความรู้บ้างนะครับ ผมจะได้ง่ายนะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อเราจะได้เลือกข้อสามเนี่ยครับเลือกผู้รับเหมาเสนอราคานะครับ กรณีที่เราไม่ได้สร้างเองนะครับ ผมกรณีที่เราไม่ได้สร้างเองนะครับ เราหาผู้รับเหมาหรือช่างมาแล้ว เราก็เริ่มขั้นตอนเลยนะครับ เลือกดูฤกษ์ดูวันตั้งเสาเอกเสาโทนะครับ ผมแล้วก็ตำแหน่งเสาเอกเสาโทเพื่อให้ช่างจะได้เตรียมหน้างานไว้ให้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของช่างแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับ ของเจ้าของบ้านก็แค่นั้นนะครับ ผมก็คือเตรียมเรื่องนั้นนะครับ อย่างทีมงานเราทำนะครับ ผมหนึ่งเราจะสำรวจเลยนะครับ จะสำรวจจะเอาเช็คระดับดินนะครับ ผมก็คือว่าลองดูว่าดินเนี่ยมันจะมีสูงต่ำกว่ากันเยอะไหมนะครับ ก่อนที่เราจะ ตีผังหรืออะไรเพราะว่าเวลาเราตีผังเสร็จแล้วเราจะเอาดินเข้ามาเนี่ยจะลำบากนะครับ เราก็เช็คระดับเลยนะครับ ผมเช็คระดับแล้วแต่นะครับ เราจะใช้สายยางไต่ระดับเชี่ยอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาเพียงเอาวิธีมาให้ดูนะครับผม พอเราเช็คแล้วนะครับ เราคิดว่าเออถ้าเกิดมันมีการสูงต่ำเราก็จะมีการเอาดินเข้ามาด้วย เพื่อปรับให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราขุดหลุม หรือเราตีผังแล้วเราจะเอาดินเข้ามาเนี่ย มันจะยากนะครับผม ในลักษณะนี้ผมก็เลยจะต้องเอาเข้ามาก่อน แต่ว่าดินตรงที่เราจะสร้างบ้านอย่างเงี้ย เราต้องใช้เป็นดินเก่านะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ย คือดินเนี่ยต้องแข็งนะครับ ต้องเป็นดินที่แข็งมากนะครับ คือโดนฝนมาสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ผมถึงว่านะครับ เพราะการสร้างบ้านที่เป็นโครงสร้างคอนกรีตใหญ่ๆเนี่ยมันจะหนักมากเหมือนกันนะครับผม ข้อสองนะครับ ก็คืออันนี้ลำดับของเรานะครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ถมเรียบร้อยแล้วก็หาระดับตีผังปักหมุดนะครับ เพื่อจะหาตำแหน่งเสานะครับผม การตีผังเนี่ยเป็นเทคนิคของแล้วแต่ละช่างนะครับผมก็คือจะตีแบบยาวแบบไหนก็ตามแต่นะครับ แต่ของเราสำคัญมากนะครับ ผังเพราะว่าบ้านจะเบี้ยวจะอะไรก็อยู่ที่ผังนะครับ ผมจะสูงจะต่ำนะครับ ก็สามารถขุดหลุมเพื่อทำฐานแผ่นะครับ แล้วก็เทลีนนะครับผม หลุมที่เราขุดแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละหน้างานนะครับ ของเราส่วนใหญ่ก็จะกว้างประมาณเมตรหนึ่งลึกเมตรยี่ประมาณนี้นะครับผม ลีนแล้วก็จะเทหนาห้าเซนนะครับผม ก็สี่เหล็กนะครับ เหล็กฐานเนี่ย เราก็จะผูกเหล็กเสาเหล็ก footing เตรียมไว้เลยนะครับ เหล็กที่ใช้ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นเหล็กสิบสองมิลข้ออ้อยนะครับผม แล้วก็ความยาวก็อยู่ประมาณห้าเมตร เราก็จะตัดท่อนหนึ่งเลยนะครับ ข้อห้าเราก็จะตั้งเสาเอกเสาโทแล้วก็เทตอหม้อนะครับผมข้อห้าต่อมาก็ลำดับที่หกนะครับผม หลังจากที่เราตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะถมกลบหลุมข้างๆต่อหม้อนะครับ แล้วก็บดอัดให้แน่นนะครับผมหรือไม่ก็บ่มน้ำเอานะครับผมข้อเจ็ดเราก็ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะวางท่อส้วมท่อน้ำทิ้งนะครับผมอย่าเพิ่งวางท่อน้ำดีนะครับผม แล้วก็ปรับระดับท้องคานนะครับผมเทปูนลีนไว้เลยนะครับ เทลีนไว้เพื่อจะวางเหล็กคานนะครับผม ต่อมาลำดับที่เก้าเราก็จะวางเหล็กคานผูกเหล็กคานนะครับผม นี่แต่ละขั้นตอนนะครับ เข้าแบบเทคานนะครับผม พอเราผูกเหล็กแล้วเราก็เข้าแบบเทคานนี่ครับลีนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะเทให้กว้างกว่าหน้าเสานิดนึงนะครับ เสาเราจะทำแบบจะเข้าแบบประมาณยี่สิบ เราต้องเทไว้สักสามสิบ สามสิบเลยนะครับผมประมาณสามสิบเซนให้กว้างไว้ก่อนเวลาเข้าแบบ ง่ายผูกเหล็กก็ง่ายนะครับลีนนะครับผม ลักษณะนี้นะครับผมเนี่ยการทำงานเราจะทำลักษณะนี้เลย คือลีนว่าสำคัญไหมครับสำคัญนะครับ เวลาเราผูกเหล็กก็จะง่ายนะครับผมแล้วก็เข้าแบบก็ง่ายเหมือนกันง่ายหมดทุกอย่างนะครับผมเพียงแต่ว่าเราเสียเวลาเวลาเราปรับ ปรับปาดท้องลีนนะครับผมก็ปาดให้ได้ดีๆนะครับผมลักษณะนี้เลยผมทำงานทุก แทบทุกหลังนะครับ ผมจะทำลักษณะนี้เลยนะครับ การทำงานก็จะเร็วขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางเหล็กผูกคานเลยนะครับคือการผูกเหล็กก็แล้วแต่นะครับตามแบบนะครับผมแล้วแต่แบบก็ออกมานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าแบบคานนะครับเทคอนกรีตคานแต่ว่าก่อนที่จะเทคอนกรีตเราจะต้องเอาลูกปูน หนุนเหล็กด้วยนะครับเพื่อให้แบบให้เหล็กเนี่ยอย่าชิดแบบนะครับผม ลูกปูนเราก็จะทำประมาณสองเซนนะครับผมประมาณเนี้ย ไม่เกินสองเซนครึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับหลังจากที่เราแกะถอดแบบคานแล้วนะครับข้อสิบเราก็เอาดินเข้านะครับผม ดินเข้าแล้วก็อัด อันนี้นะครับบดอัดแล้วก็ปูพลาสติกนะครับผมแล้วเสร็จแล้วเราก็วางเหล็กพื้นเหล็กพื้นก็แล้วแต่แบบกำหนดนะครับอย่างใช้ไวเมตสี่มิลอะไรก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็เข้าแบบข้างเทพื้นคอนกรีตนะครับผมพอแกะแบบข้างพื้นเสร็จแล้วตีลายแนวเสานะครับผม จัดเหล็กแนวเสาเพื่อเราจะเข้าแบบเสานะครับผมต่อมานะครับ ถ้าเราเทพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องตีลายที่บนพื้นนะครับผม หาฉากตีลายกับผังที่เรา คือผังเวลานั้นเราจะเพิ่งเอาออกหมดนะครับผมเราก็จะเหลือไว้ แล้วเราก็หาฉากอีกทีหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ตีลายเสา เราค่อยตั้ง ตั้งแบบเสานะครับแล้วก็เทคอนกรีตนะครับผมเทคอนกรีตเสาเสานี่จะได้ตรงนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสาจะเบี้ยวเวลาเราขึ้นโครงหลังคาอะไรก็จะยากนะครับผม และการเข้าแบบเสาก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องผูกเหล็กลูกปูนก่อนเหมือนกันนะครับเวลาเราเข้าแบบนะ เพราะว่าเนื้อปูนจะอยู่ข้างเสาข้างประมาณสองเซนครึ่งประมาณนี้นะครับจะพอดีนะครับ เวลาเราแกะแบบออกมาเนี่ยเสาก็จะดูสวยเหล็กก็จะดูตรงนะครับถอดแบบเสานะครับแล้วก็ทำระดับเสาไว้ทุกต้นเลยนะครับ เราก็วัดขึ้นไปสักเมตรเมตรหนึ่งหรือเท่าไหร่แล้วแต่เรากำหนดแล้วก็ถ่ายไว้ทุกต้นขีดไว้ให้รอบเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็บ่มเสานะครับ บ่มเสาด้วยการพันพลาสติกนะครับผมผมจะห่อด้วยพลาสติกนะครับผม แล้วก็สิบสามนะครับพอเสาแห้งเราก็เริ่มติดแผ่นเพลทเลยนะครับ วัดระดับขึ้นไปก็ติดแผ่นเพลทหัวเสานะครับ ทำโครงหลังคาติดเชิงชายตีฝ้ารอบนอกให้เสร็จนะครับผม ติดหม้อภายนอกแล้วก็ติดแผ่นผนังใต้หลังคานะครับถ้าเป็นบ้านทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับผม เอาให้เสร็จจากท่อนบนลงมานะครับผม เนี่ยครับหลังจากที่เราแกะแบบนะครับแกะแบบเสาเราก็จะบ่มด้วยพลาสติกก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ พลาสติกเราจะห่อไว้ทิ้งไว้เลยครับผม บ่มเสาไว้นะครับแต่ว่าเสาจริงๆแล้วการที่เราเทแกะแบบเสร็จแล้วเราควรจะปล่อยไว้สัก สองสาม วันนะครับ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวแล้วค่อยติดเพจนะครับเสาจะได้ไม่โยกนะครับ หลังจากนั้นพอเราติดเพลทเสร็จแล้วเราก็จะประกอบเหล็กนะครับเหล็กโครงหลังคาก็แล้วแต่อันนี้คือผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะการประกอบของผมก็จะเป็นเทคนิคที่ทางผมทำนะครับโครงหลังคาจะเป็นลักษณะไหนก็แล้วแต่แบบเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ผมก็จะประกอบจากข้างล่างขึ้นไป ติดบนเพลทเลยนะครับก็คือ อย่างที่ผมบอกนะครับ การเราตั้งเสาถ้าได้แนวแล้วก็ระดับได้ระดับนะครับติดเพลทอะไรเวลาผมจะประกอบเหล็กข้างล่างโครงหลังคาแล้วขึ้นไปติดตั้งข้างบนเนี่ย จะง่ายนะครับผมเนี่ยลักษณะนี้เลยนะครับ คือเวลาเรายกขึ้นไปประกอบก็เราวัด เราวัดจากหน้างานจากข้างล่างอย่างนี้เราประกอบอีกที่หนึ่งแล้วก็ ยกขึ้นไปคือประกอบอยู่ใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ยกขึ้นไปติดตั้งเลยจะง่ายนะครับผม ก็ลักษณะเป็นการทำงานของทีมงานเราครับเราก็จะทำอย่างนี้นะครับเรื่องโครงหลังคานะครับ หลังจากนั้นก็มุงแผ่นหลังคาเรียบร้อยนะครับคือ จริงๆแล้วแต่เทคนิคนะครับบางที่ก็จะก่ออิฐก่อนมุงหลังคาก็มีนะครับแต่ของเราส่วนใหญ่เราจะมุงหลังคาแล้วก็ก่ออิฐนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนนะครับผม อิฐที่ใช้ก็แล้วแต่นะครับวัสดุที่เลือกแล้วแล้วแต่เรานะครับผม อย่างบางหลังที่ผมทำนะครับก็จะมีทั้งมวลเบาแล้วก็อิฐบล็อกก็ปนกันไปนะครับแถวต่างจังหวัดนะครับถ้าเกิดเราประหยัดงบหน่อยก็เป็นอิฐบล็อกกันนะครับ อิฐมวลเบาก็ราคาก็สูงกว่ากันขึ้นอีกนิดนึง การทำโครงหลังคาก็เหมือนกันนะครับผมก็คือ แล้วแต่เราเลือกวัสดุนะครับของผมหลังที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนาสามสิบห้านะครับผมเป็นแผ่นหลังคาหนาสามสิบห้า เหล็กที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กกล่องกาวาไนท์นะครับงานต่างจังหวัดนะครับผม หรือเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับเหล็กกล่องสี่นิ้วคูณสองนิ้วเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ตัวรองก็จะเป็น สามคูณนิ้วครึ่งนะครับผม แผ่นหลังคาก็แล้วแต่เราเลือกนะครับเราจะเอา สีอะไรนะครับเป็นเมทัลชีตนะครับส่วนใหญ่บ้านแถวต่างจังหวัดก็จะใช้เป็นเมทัลชีตนะครับ ความหนาแล้วแต่เราเลือกอย่างว่านะครับส่วนใหญ่เป็นบ้านในบ้านนะครับผมจะใช้แบบหนาอยู่ประมาณจุดสามห้านะครับผม ต่อมาหลังจากที่เรามุงหลังคาเสร็จแล้วก็จะเริ่มก่ออิฐนะครับผมข้อสิบสี่นะครับตั้งวงกบนะครับ ตั้งวงกบก่ออิฐนะครับเทเสาเอ็นทับหลังนะครับผม ผ่าท่อท่อไฟแล้วฝังท่อไฟบล็อกไฟนะผม จับเสียมฉาบ เสร็จแล้วก็ติดบัวปูนปั้นขอบหน้าต่างนะครับผม สิบห้าเราจะเดินท่อน้ำน้ำน้ำดีนะครับน้ำดีห้องน้ำพวกห้องครัวนะครับผม สำหรับทีมงานเราทำนะครับเราจะเดินท่อน้ำดีเนี่ยบนพื้นนะครับบนพื้นคอนกรีตนะครับส่วนใหญ่นะครับ เราจะไม่เดินในคอนกรีตนะครับเผื่อแค่คึกแล้วมัน ท่อจะรั่วได้นะครับผม ส่วนใหญ่เราผมจะเดินบนพื้นเลยนะครับการก่ออิฐนะครับอย่างสมมติหลังนี้นะครับหลังนี้นะครับผมเอาตัวอย่างหลังนี้ไม่ดูก็ ใช้บล็อกแล้วก็เททับหลังลักษณะนี้นะครับ เทคนิคการทำงานก็แล้วแต่นะครับก็คือว่าแล้วแต่อย่างว่านะครับ ใช้อิฐมวลเบาอิฐบล็อกนะครับเสร็จแล้วเราก็จะฉาบนะครับผมก่ออิฐเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เททับจับเสียมแล้วเราก็จะฉาบนะครับผมฉาบแล้วก็ติดบัวนะครับผม ฉาบภายนอกเสร็จเราก็จะติดตั้งบัวนะครับเพราะว่า เราจะติดตั้งติดตั้งก่อนที่จะทำอย่างอย่างอื่นนะครับคือ ก่อนที่จะทาสีรองพื้นนะครับผมจะง่ายนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้ว เวลาเราติดบัวจะไม่ค่อยติดกับปูนนะครับถ้าเราไปทาสีนะครับผมถ้าเราไปทาสีก่อนนะครับ การติดบัวก็แล้วแต่เรานะครับก็คือว่าจะติดแบบไหนนะครับก็คือตกแต่งให้สวยงามอย่างนี้ผมจะใช้บัวปูนปั้นสามนิ้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตัวสามนิ้วนะครับตัวแปดเซนนะครับประมาณนี้ความกว้าง หนาก็ประมาณสามเซนครึ่งถึงสี่เซนนะครับผม ประมาณนี้นะครับบัวส่วนใหญ่ที่จะใส่ขอบหน้าต่างนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมพอเสร็จแล้วนะครับข้างในนะครับเราก็จะร้อยสายไฟแล้วนะครับแล้วก็ทำโครงฝ้านะครับพอเราฉาบภายในเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมา อันนี้คือข้อสิบหกนะครับ แล้วเราก็ติดแผ่นฝ้านะครับผมแล้วก็ฉาบฝ้า เสร็จแล้วทาสีข้อสิบเจ็ดทาสีรองพื้นฝ้าทาสีจริงฝ้าก่อนขั้นตอนนี้ครับไล่เลย ข้อสิบแปดขัดโป๊ทาสีรองพื้นผนังนะครับผมทาแล้วก็ทาสีจริงไปหนึ่งรอบ ข้อสิบเก้าเราก็จะเริ่มปูกระเบื้องพื้นผนังห้องน้ำนะครับแล้วก็กระเบื้องพื้นนะครับผม ลำดับอย่างนี้เลยนะครับขั้นตอนนะครับผม เพราะ เราทำจากบนลงมานะครับจะได้ไม่เปื้อนนะครับถ้าเราไปทำกระเบื้องก่อนเวลาเราทำฝ้า กระเบื้องอาจจะเป็นรอยได้นะครับผมและการทาสีผนังเนี่ย อันนี้ผมติดไฟแล้วเลยให้ดูนะครับ คือการทาสีผนังก็เหมือนกันนะครับ เราควรจะทาไปก่อนสักรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าเราไปทาปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ทาเราไปทาสองรอบบางทีมันก็ต้องมาเลอะกระเบื้องอยู่นั่นนะครับผม เราค่อยมาเก็บงานอีกทีนะครับผมทีสุดท้ายนะครับนี่การทำฝ้าก็แล้วแต่ว่าเรา จะไปทำลักษณะไหนครับเป็นหลุมหรือไม่หลุมนะครับผมต่อมาข้อยี่สิบนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาติดประตูในบ้านนะครับประตูห้องนะครับผม แล้วก็พวกอุปกรณ์ไฟระบบไฟพวกนี้นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เคาน์เตอร์ครัวถ้ามีก็ทำนะครับชุดครัวพวกบานซิงค์อะไรเราก็ติดเลยนะครับผม ต่อมายี่สิบเอ็ดเราจะทาสีวงกบทาสีประตูแล้วก็ ทาสีจริงผนังภายในภายนอกเสร็จเลยครับคันนี้ โป๊บัวอะไรเสร็จนะครับผมต่อมา สุดท้าย ก็คือข้อยี่สิบสองยังไม่สุดท้ายนะครับเกือบส่งงานเนี่ยเราจะติดหน้าต่างนะครับหน้าต่างพวกหน้าต่างปีเนียม จะติดหลังจากที่เราทาสีเสร็จนะครับผมพวกสุขภัณฑ์นะครับผม เพราะว่าไม่งั้นสีจะลงมาหยดโดนนะครับพวกอลูมิเนียมกระจกนะพวกนี้นะครับผม ต่อมาลำดับสุดท้ายนะครับยี่สิบสาม ตรวจเช็คเก็บรายละเอียดของงานทุกอย่างเลยนะครับเสร็จแล้วก็ส่งมอบงานนี่แหละครับขั้นตอนของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือขั้นตอนของแต่ละช่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ผลสุดท้ายก็คือต้องเก็บงานส่งงานเหมือนกันครับผมส่งส่งมอบงานนะครับทุกคนนะครับต้องส่งมอบงานให้เจ้าของบ้านทุกคนนะครับสำหรับผู้รับเหมานะครับผม บ้านก็อย่างที่ว่าแล้วแต่รูปแบบนะครับเราจะออกแบบลักษณะไหนนี่อย่างที่ผมทำมาก็ เอาตัวอย่างให้ดูสักสองสามหลังนะครับก็ประมาณนี้นะครับ คือแล้วแต่ว่า บ้านจะเป็นรูปแบบไหนในในรูปแบบของแต่ละหลังนี่จะไม่เหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่บ้านจัดสรรนะครับผมเสร็จแล้วก็จะมีการส่งมอบบ้านอย่างนี้นะครับก็นี่ก็คืออันเสร็จนะครับผม เนี่ยครับลักษณะนี้เลยนะครับอย่างที่ผมทำนะครับอันนี้คือ สไตล์ทีมงาน Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับผม คิดว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่กำลังสร้างบ้านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ